NCSA ติดตั้งระบบ Authentication สำหรับ Squid Proxy ด้วย NCSA NCSA เป็นโปรแกรมเสริมความสามารถของ Squid Proxy ที่ทำให้เพิ่มความสามารถให้มีระบบ Authentication ให้ผู้ใช้ต้องป้อน Username และ Password ก่อน จึงจะสามารถเข้าใช้งานเว็บไซต์ผ่าน Squid Proxy ได้ เพิ่ม User เพื่อใช้งาน Squid Proxy พิมพ์คำสั่ง sudo touch /etc/squid/squid_passwd จากนั้นให้แก้ไขค่า permission ของไฟล์ดังกล่าว เพื่อให้ทุกคนสามารถอ่านข้อมูลจากไฟล์นี้ได้ พิมพ์คำสั่ง sudo chmod o + r /etc/squid/squid_passwd เสร็จแล้วให้เพิ่มผู้ใช้งานสำหรับ squid proxy พิมพ์คำสั่ง sudo htpasswd /etc/squid/squid_passwd ตามด้วยชื่อ user ที่ต้องการ เสร็จแล้วระบบจะแจ้งว่าได้เพิ่มรหัสผ่านสำหรับผู้ใช้ที่เราต้องการแล้ว ตั้งค่า NCSA ให้เปิดไฟล์ /etc/squid/squid.conf จากนั้นให้ตั้งค่าต่างๆ ตามนี้ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้ restart squid พิมพ์คำสั่ง sudo service squid restart การใช้งาน NCSA ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในวงเดียวกับเครื่อง Server ให้เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นให้เปิดส่วนของการตั้งค่าเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็นส่วนของ Proxy จากนั้นให้ตั้งค่าโดยใส่ IP ของเครื่อง Server ลงไป ตามด้วยพอร์ต 3128 หลังจากตั้งค่าที่โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เสร็จแล้ว ให้ทดลองเข้าใช้งานที่หน้าเว็บไซต์ โดยในครั้งแรกที่เข้าใช้งาน โปรแกรม NCSA จะแสดงกล่องล็อกอิน ให้เราป้อนชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน เพื่อเข้าใช้งาน NCSA โดยเมื่อป้อนชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านแล้ว เราจะเข้าใช้งานหน้าเว็บไซต์ได้ตามปกติ การติดตั้งและใช้งาน NCSA ก็มีเพียงเท่านี้ ทดลองนำไปใช้ดูนะครับ